ในสมัยอดีตกาลของโลกดิจิตอลเวิลด์ก่อนอารยธรรมที่รุ่งเรืองได้ถือกำเนิดขึ้น เหล่าดิจิมอนได้แบ่งออกเป็นสองเผ่าใหญ่ๆด้วยกัน ได้แก่เผ่าบีสและเผ่าฮิวแมน โดยทั้งสองเผ่าได้สู้รบกันอย่างยาวนาน เพื่อแย่งชิงอาณาเขตที่อยู่อาศัย ก่อนการต่อสู้ดำเนินไปโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง จนกระทั่งการจุติมาของดิจิมอนเผ่าเทพตนหนึ่งที่มีนามว่าลูเจมอน ได้ลงมาหยุดยั้งความขัดแย้งอันอย่างยาวนานนี้ทำให้โลกดิจิตอลเวิลด์กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ทว่าความสงบสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อลูเจมอนเกิดทิฐิมานะของตน ต้องการจะปกครองโลกดิจิตอลเวิลด์ด้วยตัวเองทำให้โลกดิจิตอลเวิลด์กลับมาตกอยู่ในความมืดอีกครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้นักรบดิจิมอนสุดแข็งแกร่งมารวมตัวกัน โดยก่อกำเนิดเป็นกลุ่มของ สิบ นักรบในตำนานแห่งโลกดิจิตอลเวิลด์เกิดขึ้น เพื่อหยุดยั้งลูเจมอนให้ได้ โดยเหล่า สิบ นักรบในตำนานประกอบไปด้วย Ancient Greymon Ancient Garurumon Ancient Irismon Ancient Beastmon Ancient Megaturumon Ancient Volcamon Ancient Mermaidmon Ancient Troymon Ancient Wisemon Ancient Sphinxmon โดยเหล่า สิบ นักรบในตำนานได้เข้าปะทะและต่อสู้กับลูเจมอน บทสรุปของการต่อสู้จบลงด้วยที่ชัยชนะของฝั่ง สิบ นักรบในตำนาน และเหล่านักรบได้ทำการผนึกลูเจมอน ไว้ใน Dark Area ได้สำเร็จ แต่ต้องแลกมากับความสูญเสียของเหล่าเพื่อนพ้องทั้ง แปด ไป โดยเหลือรอดเพียงแค่ สอง ตนได้แก่ Ancient Greymon และ Ancient Garurumon